หนูเป็น FC ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะมาเรียนกันต่อหน้า 15 นะครับ หนังสือ Smile 6 นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ workbook นั่นก็คือให้ไฟล์เนี่ยให้ค้นหานะครับ seven sports นะครับ กีฬา 7 ชนิดนะครับ word คำศัพท์เกี่ยวกับกีฬา 7 ชนิดนะครับ คำศัพท์ที่ 1 นะครับก็คือ surfing นะครับ เล่น windsurf นะครับนะหรือเล่น surf นะครับ คำศัพท์ที่ 2 คือ sailing นะครับ เล่นเรือใบนะครับนะคำศัพท์ที่ 3 คือ skateboard นะครับ ก็คือเล่นสเก็ตบอร์ด คำศัพท์ที่ 4 นะครับนะ ก็คือเทนนิสนะครับคำศัพท์ที่ 5 คือ skiing นะครับ คำศัพท์ที่ 6 คือ climbing นะครับ ปีนเขา และคำศัพท์ที่ 7 คำศัพท์สุดท้ายนะครับ คือ cycling นะครับ แปลว่าปั่นจักรยาน ไม่ได้บันทึกหลายวันแล้วนะครับทำ เตรียมเอกสารไว้40-50หน้าเลยนะครับนะก็เลยต้องฝืนบันทึกนะครับนะบางทียังไงอยู่บ้างเดี๋ยวค่อยตัดออก ข้อ 2 write the names นะครับ ให้เขียนชื่อ of the sport กีฬานะครับ ตามภาพนะครับนะก็ climbing นะครับปีนเขานะครับ skateboarding นะครับเล่นสเก็ตบอร์ด skiing นะครับเล่นสกี แล้วก็ sailing นะครับเล่นเรือใบ surfing นะครับเล่น windsurf นะครับ swimming ว่ายน้ำ cycling นะครับปั่นจักรยานและก็ running นะครับวิ่ง นักเรียนพยายามเขียนให้ถูกนะครับนะคุณครูเขียนให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เขียนคำแปลก็แปลให้สดๆไปแล้วนะครับนะ climb นะครับ แปลว่าปีนป่ายนะครับ climbing ก็คือกีฬาการปีนเขานะครับ skateboarding ก็กีฬาเล่นสเก็ตบอร์ด skiing ก็เล่นสกีในหิมะนะครับ sailing ก็เล่นเรือใบนะครับ surfing นะครับก็คือเล่น windsurf นั่นเองนะครับนะ swimming ก็ว่ายน้ำนะครับ cycling ก็ปั่นจักรยานนะครับ running นะครับ ก็คือวิ่งนะครับ กีฬาที่ลงท้ายด้วย ng นะครับ ถามนักเรียนนิดหนึ่ง ว่าให้ใช้อะไรนำหน้าครับนักเรียน เช่นนะครับ ถ้าเทนนิสให้ใช้ว่า I play tennis นะครับ ฉันเล่นเทนนิส แต่ถ้า I climbing I อะไร climbing ครับ อยู่ๆ I climbing ไม่ได้นะครับนะ climbing เป็นคำนามนะครับ เป็นคำนามนะ จากนั้นก็ใช้ go นะครับนะกีฬาไหนที่ลงใช้ด้วย ing นะครับ ให้ใช้ go แต่ถ้ากีฬาไหนที่ไม่ได้ใช้ลูกกลมๆในการเล่น และก็ไม่ได้ลงท้ายด้วย ing ให้ใช้อะไรครับนักเรียนนำหน้า ให้ใช้ do นะครับ เช่น I do yoga นะครับ เป็นต้น แค่3อย่างเองนะครับ play ใช้กับกีฬาที่ต้องใช้ลูกกลมๆ เช่น I play ping pong นะครับ I play tennis I play volleyball นะครับ ลูกกลมๆทั้งนั้นเลย นะครับ แต่ถ้าลงท้ายด้วย ing นะครับ I go นะครับนะ ต่อไปครับ จบหน้า 15 นะครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.